สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นกันนะครับ นี่เจ้าตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ นี่มันจะมีเสียงร้องนะครับ ไดโนเสาร์แบบจ้ำม่ำน่ารักอันนี้ก็จ้ำม่ำน่ารัก อันนี้ก็ก็อตซิลล่านะครับ วัวนะครับนี่วัว อันนี้ไอ้เข้อ้วนจระเข้อ้วน อันนี้แรดอันนี้ควายอันนี้ไดโนเสาร์หลากสีเห็นไหม นี่ตัวนี้ก็สวย รถดำนะครับ คอยาวแล้วก็นี่อันนี้สีส้ม เหมือนโหดๆหน่อย แล้วก็เจ้าตัวนี้นี่สีแดงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่ผมซื้อมานะครับ จากห้างเซ็นทรัล นะ นี่ เห็นไหมครับนี่ ครับ นี่นะครับ เป็นไดโนเสาร์เดินได้นะครับนี่ อ่ะ จะเดินลักษณะแบบนี้ดูสิเห็นไหม ใส่ถ่านมาแล้วอ่ะลงมาก่อน จะมีไฟที่ตานะครับมีไฟที่คีบหลังหางกระดิกได้เอ้า ใส่หางผิดด้านแน่นอนเลยผมว่า ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนลองซ่อมหางก่อน นี่หางเขาต้องใส่ด้านนี้นะครับ ใส่ผิดด้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยอ่ะมาเดินโชว์ตัวใหม่เปิดสวิตช์ นี่หลังจากที่ใส่หางถูกด้านแล้วนะครับ นี่โอ้โหสวยขึ้นเยอะเลยครับ ดูสิเห็นไหม อ่าโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะรีวิวตัวอื่นๆบ้างนี่ไหนจะมีรถดำกับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย